สวัสดีครับลุงเขียววิถีอีสานครับผม ของจริงต้องคล้องพระครับผม สวัสดีครับลุงเขียววิถีอีสานครับผม มือนี่กสิมาหา ตึกแหจอบแหคือเก่าล่ะครับผม มากับลุงฝนกับพอสมบูรณ์ ผมกำลังยางมาถ้าผมเป็นพอสมบูรณ์ครับผม
โอ้ยครับผมนั่งไปรอเบิ่งปลา
นี่ครับ ทางนั้นพอสมบูรณ์ เนี่ยว่าสิเลาะเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อย <coughs> นี่ครับผม โอ้ทางผมเป็นนกเจ้า ครับผม ติดตามครับติดตาม ว่าเฮาสิไปยังไงเฮาไปหากินแบบไหนครับผม นี่ครับผมมาทางผีนางเป็นนกเจ้ายนเป็นลุงฝนครับผม
ครับ ฝนครับผม
นี่ครับสิมาหากินเอาใดก็ยนมือนี่
มานั่ง ว่านแหมาจอบเบิ่งปลาอีเดือดขึ้นครับผม
<laughs> จอบปลาเดือด
จอบปลาเดือด
นี่ครับผม นี่ครับมาจอบ
มาว่านแหครับจอบปลาจอบปลามันนี่
อยู่ขว้างเป็นหน่อยนี่แหละเนาะ
จอบปลาว่านแหครับ
ครับผม
มันขึ้นจังไดบุปลาควาปลาดุกก็เลย
นี่ครับตัวนี้เขาก็จอบปลาเบิ่ง ทางนี้
รู้บ่รู้อันใดขึ้นยังไงใส่รถ
นี่ครับ
มีว่าดอกปลาก็เลย
แท้ก็มีไผ่ขึ้นจอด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 แจ๊ดอยู่ดิล่ะ
เห็นแต่ปลาอีเดือด
โอ้ย ปลาซิวก็เป็นหัวอย่างมดแล้ววะ
ฮ้อนแดด
แดดตัวมันขึ้นน้ำยับยับไหม
โอ้คุณขึ้นยังยับนี่กับปลาซิว
นี่ครับผมเขาติดตามไปเรื่อย
ฮ้อนฮ้อนมามามาพี่น้องมาเล่นน้ำกันครับผม
เล่นน้ำมานั่นฮ้อน
ฮ้อนครับฮ้อนครับ ยังมีจะฮ้อนไป
เนี่ยเขาว่าแดดเดือนสี่เดือนห้าพี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยครับผม
รุ่นรุ่นรุ่นครับผม
นี่ครับ ติดตามพี่น้องติดตามติดตามมาลุงฝนเนาะ
ตั้งแต่ถึงนะ ติดตามครับผมว่าจะมันบ่มันครับผม
ติดตามเบิ่งเนาะ
ครับผม
นี่ครับผม หลังจากมันก็บ่ได้เบิ่ง ว่าลุงฝนกับวานแล้วครับเอาบ่ทัน
เหรียญเนี่ย
แลนเร็วพอลุงฝนวานแลนเร็วครับพี่น้อง
จับถือทีเดียว
เด้ นี่พอสมบูรณ์ก็ลงแล้วครับผมนี่ ครับ ติดตามเบิ่งพี่น้องติดตามเบิ่ง
หายเลยนะเดี๋ยว
ห่วย ป้องขาดไปเป็นว่าจับมันอยู่จับปลาเขาสายยาลุงฝนจับปลาอยู่ดีเตียวนี่ ฮะ
สู้
อ้าวหนึ่งแต้มแล้วครับพอสมบูรณ์ลงมาได้แล้วครับหนึ่งแต้ม นี่ครับผม ห้วยกระสมมันขึ้นละ นี่ครับผม นี่หนึ่งแต้มได้ไป ปลาดุกปลาดุก
คิวตะคิว
นี่ครับโอ้ยวานคุ้มปลาบ่แม่นพี่น้องไปคิวกินพะนะ นี่ครับ
โอ้ขึ้นแห้งเลยตัวน้อยๆ หลุดมืออีกซะ
เอาได้เหรอเตี้ยนี่ โอ้ได้แล้วพะนะพี่น้อง
คอหน่อย
เอาหน่อยก็เอา นี่ครับผมหลังจากเฮาตึกแหมาแล้วเนาะลุงฝนเนาะ
เรียบร้อย
ครับผมกะสิพ่อได้อยู่ได้กินอยู่เนาะ พอตอนนั้นมันก็ลงงุ้มซอยกันลุงเขียวก็ลงงุ้มซอยกันมันก็บ่มีผู้จับให้ครับผมนี่พอสมบูรณ์
ครับผม
นี่ครับผมใส่ผลงานเฮาพอสมบูรณ์นี่
ครับผม
ก็ได้อยู่ได้
โอ้ยนี่ครับผม นี่ก็พอได้อยู่ได้กินเนาะลุงฝนเนาะ4-5 บาทเนาะ หิวเขาวเฮาไปหาอยู่หากินก่อนเนาะลุงฝนเนาะ
ครับผม
ครับผมนี่ก็ เฮาไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกัน นี่ครับก็ติดตามเบิ่งว่าเฮาสิเฮ็ดจังใดกัน ไปอยู่ไปกินนำกันเนาะพอสมบูรณ์เนาะลุงฝนเนาะ
ผม
นี่ครับผม โอ้ยเมียครับเมียครับไปหากินข้าวกินน้ำบ้างครับพากันลงงุ้มลงหยังนี่นำกันซอยกันนี่แหละครับ เริ่มหนาว หน้าก็แห้ง เออมื้อนี้ก็ถาพันสักพันสักกับโอ้ยไปหาตั้งแต่ผู้เก่าล่ะครับ คนเมียไปหาผู้เก่า
เนี่ย
ถาเราก็บ่มา
เออ
เออถากันบักโดนนี่ก็ถาพันสักพี่น้อง
หาผู้ใด
ว้ายได้ยินข่าวว่าขี่รถขวมพุ่นแล้วขวมตำบลพุ่นนี่พันสักว่าเออจากอยู่ตำบลขวไปทางไหนบู
เออ
มื้อนี้บ่เห็นเลยครับมื้อนี้พันสักบ่เห็นมานำหมู่เออไปไกล บอกว่าโอ้ไปเข้าก็ได้พอนะ
โอ้ยบ่ได้ว่า
เออบอกหมู่ว่าบอกลุงฝนว่า ไปบ่พอชั่วโมงดอกพะนะว่าไปฮอดหยังหมู่ถาจนฮอดเที่ยงฮอดบ่ายก็บ่เห็นมาพี่น้องเลยตึกแหถ่าหิวข้าวแล้วเนาะลุงฝนเนาะ
รอเด้ลูกเอ้ยลูกมองแล้วบ่ส่วนเลย
บ่ส่วนหมู่เลยเห็นบ่
ว้า
ว้าย
เองเลย
สิ่งงัวไปกินผู้เดียวเบียร์กินผู้เดียวผู้อื่นมาหาปลากินย่างปลาถารถพะนาวาแม่โทรไปก็บ่รับพี่น้องย่านไปอยู่หมองวาอยู่ดอก เอาปลาคอขึ้นพี่น้องปลาคอขึ้นเอาติดตามพี่น้องติดตาม
ครับผม
เนาะพอสมบูรณ์เนาะ
ครับผม
กะรอไปอยู่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนำกันเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
นี่ครับผม ติดตามครับผม นี่ครับผม หลังจากลุงเขียวไปตึกแหกับลุงฝนกับ นั่นมาแล้วครับผมนี่ก็พอสมบูรณ์มาแล้วนี่ บานนี้มื้อนี้ลุงเขียวสิอ้อมได้บาน คือจากอ้อม เอาตัวนี้เฮามาให้จุดกินอยู่ที่ทำการเฮา สิอ้อมกินเนาะเนาะอีคิวเนาะ
แม่
หวัดดีครับ ดีครับ นี่ป้าน้องอีคิวอ้อมปลา เห็ดปลากิน
เอาปลามาใส่
อุ้ยตาไปตึกกับเป็นพอผลกับเป็นพอกับตาสมบูรณ์แล้วเนาะ
น้ำไก่เบ็ดตกมาให้คิว
เออเสียดอยู่ครับเสียดอยู่ โอ้ไข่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 เต็มท้องเลยคิว
ใคร
เออตัวหน่อยกับไข่เต็มท้องเลย ตัวสีนั่นตัวปาด ครับผมเอาคั่วไป
ห้ามปากทองมากผัก
พี่น้อง ครับครับว่าปาดครับ
ห้ามปากทองมาก
ครับคั่วไป แล้วเราจะไปออม
เปียกแท้
โอ้ถึงน้ำแล้วครับ
ลงน้ำเหรอ
ครับ โอ้ปลาเข็งมาคิ้วเบิ่งเนี่ย มันบักคักนี่ อันปีงสุดยอดมาคิ้วเนาะ
แม่ก็ตายไปละ
ตายตัวอีพ่อขานไหม
ตายไปน่ะ
นี่ครับผม
ตายไปน่ะ ฮะ
ไปแล้ว
ตายแล้ว ขามั่งเหรอ
ครับผม
ขามาไปใส่
โอ้ก็ไปหาเอาแล้วเนาะ
เอาหนังขา
ค้อนนี่เด้
ขว้างเลย
นี่เด้มีดนี่เด้
มาดูซินี่เรียกอะไรปลานั่งเจ้าบอกว่าข่อยเฮ็ดเจ้าก็บ่เอาไปใส่เด็กเจ้าก็บ่เอาไปปล่อย ปลาอีหยังก็
นี่คั่วไว้ก่อนครับนี่
ปล่อย
นี่ครับ
อืม
ของดักของ ใส่กล่องก็ดัก เปิดอะไร
หาปากท่อ
ปากคอ
โอ้ยปลาคอก็ไว้แต่กินละ
หามปากทอง
นี่พ่อเดี๋ยวบัดนี้ไปเก็บผัก เก็บผักมาออมใส่เสียบๆเสียวผักยังละคิว
ผักเหี่ยงเอาไป
ออมใส่เต้าหยอดหมักพริก เดี๋ยวผักมาออมใส่เหรอเนอะ จังสิแซ่บ
เพชรเบ็ดโต๊ะปลาไข่หน่อย
ครับเฮ็ดให้อยู่ครับ นี่ครับเอามาเอาไปอยู่ให้กินกันได้มาแล้ว นี่นะครับก็ติดตามครับผม มาเอาสิจังไดอยู่จังไดกินกันไปหาเก็บผักแป๊บหนึ่งครับผม
กดตัว เท่าไหร่
ฮะ
ฮะ
ไปหาเก็บผักน้องอีคิวเนาะ โอ้ยหวัดดีไปเยอะนี่ ดีครับบุ้ย นี่ครับผม หลังจากคั่วปลาแล้ววันนี้ก็ หาบักบวบป้าสมมุติออมใส่บักบวบกินแซ่บๆครับผมนี่ ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ลุงเขียววิถีอีสานมันได้เป็นน้องเด้อ นี่ครับ เดี๋ยวก็สิเอาใส่บักบวบไปดินี่ใส่บักบวบใส่พริกใส่ผักอีตูใส่มะเขือ นี่ครับผม นี่ครับฝานบักบวบเนาะอันคิ้วเนาะ
แม่
ฝานบักบวบอ้อมใส่ นี่ครับผม
หมักบวมใส่หมักเผ็ด
ใส่พริกใส่ผักอีตูใส่บักเขือ
หมักเขียวด้วยกัน
เฮ็ดหลายบ่ได้เฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายกินบ่หมดปลาเค็งก็มีตัวไข่
แม่ แม่ ตำหมักพริกด้วยไหม
ครับ
ตำหมักพริก
ตำอยู่ติ
ตำ
ครับครับเดี๋ยวตำให้ครับ
ให้ตาเขียวกิน แต่
ครับผม ติดตามครับผมติดตาม นี่ครับผม หลังจากไปหามาแล้วไปตื้อแขมาแล้ววันนี้ไม่เห็นด้วยกินเลยสิอ้อมสิผัก เซนี่กำลังต้มเฮ็ดปลายเปงเสียวบักบวบเอาหยังใส่ครับผมนี่ เฮาสิอ้อม เฮ็ดอ้อมสดน้ำกอกๆครับผม อ้อมแบบสดน้ำก็ได้อ้อมแบบบ่สดน้ำก็ได้ครับผมนี่ นี่กำลังปล่อยให้หม้อเดือดมี ใบมะกรูดใบหยังหอมหินหินขึ้นครับตัวนี้ นี่ครับผม รอกะติดตามไปอยู่ไปกินน้ำกันพี่น้อง ก็ติดตามครับผม ก็รอไปอยู่ไปกินน้ำกันครับผม